สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอเด้อค่ะพี่น้อง ทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะคะ เป็นสะเทือนแน่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> คลิปนี้สาวน้ำยืนกำลังเดินทางไปบ้านอิหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะ กำลังสิไปเอาบัตรแข็ง มื้องานบุญอยู่บ้านอีหล่า งานบุญผ้าป่าเนาะ 12 มกราคม 2567 มีแนวสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง <laughs> มีหยังสิเว้าสู่ฟังว่าซั่นเนาะ คือจะไปเอาบัตรแข็งเนี่ย มื้อคืนคุยกันกับแม่หน่อยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ได้รับการติดต่อจากคุณแม่ละมุนจากประเทศอังกฤษนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อบัตรแข็งกับแม่หน่อยไว้ 25 ใบ แล้วเพิ่นฝากให้แม่หน่อยเก็บไว้ให้เพิ่นนี่ห้าใบนะคะ ในส่วนอีก 20 ใบ 20 ใบนี่เพิ่นว่าฝากสาวน้ำยืนซอยนำบัตรแข็งเหล่านั้นไปแจกจ่ายพี่น้องเฮาผู้ที่มางานในมื้อวันที่ 12 มกราคม ผู้เพิ่นอาจจะกำลังจะซื้อบัตรจั่งซี้เนาะ กะให้เลือกเบิ่งให้เลือกเอาแล้วแต่ว่าเฮาจะแจกจ่ายผู้ใดนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ FC ผู้ที่จะมาหน้างานในมื้อนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งคุณแม่ละมุนเพิ่นก็ซื้อน้ำปลาร้ากับป๋าอำนาจไว้นะคะ ก็ในส่วนนี้เพิ่นซื้อไว้ 12 เอ้ย บ่แม่น 12 20 โหลนะคะพี่น้อง 20 โหล หรือว่า 240 ขวดแม่นบ่ค่ะ เพิ่นก็ซื้อกับป๋าอำนาจไว้ มื้อคืนก็ได้คุยกันกับป๋าอำนาจ ป๋าอำนาจว่า เดี๋ยววันที่ 12 มื้องานก็ให้สาวน้ำยืนแจกจ่ายเนาะ แจกจ่ายในงานมื้อนั้นจั่งซี้นะคะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝากเป็นธุระจัดการในส่วนนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่เนาะ ที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจ พี่น้องค่ะ น้ำจิตน้ำใจงามเหลือเกิน ขนาดโตอยู่ไกลถึงต่างประเทศนะคะ แต่เพิ่นก็ได้ส่งความฮักความปรารถนาดีที่มีต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานะคะ พี่น้อง ได้ร่วมงานบุญเทื่อนี้ ทั้งในส่วนบัตร ทั้งในส่วนน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ในส่วนโตของสาวน้ำยืนกับมือกล้อง ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ละมุนนำนะคะ คือเพิ่นก็ฝากโอนเนาะ โอนเงินมาสวัสดีปีใหม่นะคะ พี่น้อง สวัสดีปีใหม่ ถือว่าเป็นค่าน้ำมันในการเดินทางไปถ่ายคลิปเด้อลูก เพิ่นว่านะคะ 1,501 บาทนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณแม่เอ๋ย ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้บ่เจ็บบ่จนเนาะแม่เนาะ ร่ำรวยอยู่แล้ว ให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขหลายๆนะคะ มีโอกาสมาเมืองไทย คือสิได้พ้อกัน <laughs> คือสิได้พ้อกันเนาะ ขอบคุณแทนพี่น้อง FC เฮานะคะ ขอบคุณแทนอีหล่าอุ๋งอิ๋งนำ ในส่วนที่คุณแม่มีน้ำจิตน้ำใจต่อ FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็ต่อสาวน้ำยืนนำ แล้วก็ในส่วนของคุณพ่อทางสมุทรปราการนำ บัดตานี้ คุณพ่อก็ให้ซื้อบัตร 10 ใบนะคะ 10 ใบ แต่ว่าคุณพ่อจะรับบัตรหนึ่งใบ ส่วนอีกเก้าใบให้ไปแจกในงานมื้อวันที่ 12 มกราคมคือกันนะคะ นี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อทางสมุทรปราการนำนะคะ ผู้เพิ่นมีความประสงค์เนาะ มีความประสงค์จะให้แจกจ่ายบัตรแข็งที่เพิ่นได้โอนเงินมาซื้อกับพ่อเอก ซึ่งถือว่าเป็นการร่วมทำบุญนั่นล่ะพี่น้อง เป็นบุญใหญ่ค่ะ เป็นบุญผ้าป่าสามัคคี เป็นบุญฉลองตาตั้งท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะ เป็นบุญใหญ่ของครอบครัวแม่หน่อยพ่อเอก อีหล่าอุ๋งอิ๋งอีกเทื่อหนึ่ง ซึ่งถ้าเว้าไปแล้วก็ครบรอบเนาะ เปรียบเสมือนครบรอบ 1 ปี กับการได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง คือมื้อบ่ตรงกันแค่สองมื้อแค่นั้นเนาะ จริงๆ ถ้าครบรอบอีหลีนี่ต้อง 14 มกราคม แต่ว่าก็เอามื้อได้หมอลำซะแล้วพี่น้องเอ้ย สาวน้อยเพชรบ้านแพง อันหามื้อก็แฮงยากคือว่าเนาะ <laughs> หามื้อว่างยากเหลือเกิน ได้ 12 มกราคมนี่ก็ถือว่าโชคดีหลายแล้วพี่น้องค่ะ โชคดีหลายแล้วนะคะ ก็ได้ให้ FC ได้ร่วมงานบุญใหญ่อีกแล้วพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนี่ล่ะ สิมาบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเนาะ ผู้ที่ยังบ่ทันได้เคยมา ยังบ่ทันได้มีโอกาสเนาะ มาเยี่ยมมายาม บ่ทันได้มีโอกาสมาชมบ้านหลังงามของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ก็จะถือโอกาสงานบุญนี่ล่ะ ได้มาพ้อกัน นัดหมายกันคือว่านะคะ นี่ล่ะสาวน้ำยืนก็จะไปเอาในส่วนบัตรแข็งก่อนมื้อนี้นะคะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้พ่อโจ ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงกันต่อที่บ้านบ้านโดดได้เนาะมื้อนี้ อยู่ที่โพธิ์ศรีสุวรรณ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้เนาะ คือศรีสะเกษอุบล <laughs> มื้อคืนนี่อยู่พิบูลมังสาหารพี่น้อง มื้อคืนนี่ โอ้ย คนแหมพี่น้อง บ่มีหม่องสิยืน บ่มีหม่องสินั่ง คนแน่นเบียด คือสาวน้ำยืนแบบเป็นคนส่วนสูงจำกัดเนาะพี่น้องเนาะ จนมื้อคืนนี่บ่ได้เข้าไปหน้าฮ้าน บ่ได้ไปฮอดหน้าฮ้านช่วงอีหล่าอุ๋งอิ๋งออกคอนเสิร์ตเลยนะ เพราะว่ามันเบียดไปยากพี่น้อง แล้วเฮาส่วนสูงจำกัด <laughs> ย้านหายใจบ่ออก ย้านเป็นลมว่าซั่น นี่ได้นั่งอยู่กับทีมงานโสมโอที ทีมงานน้องเอมมี่เนี่ยนะคะ ได้ถ่ายอยู่ไกลๆ พี่น้อง หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าคลิปสาวน้ำยืนที่ออกไปคือถ่ายในระยะไกลๆ ก็ถือว่าเฮาเบิ่งระยะไกลๆ มาหลายคลิปแล้วจั่งซี้เนาะ หลายงานแล้ว ก็ลองฟังระบบเครื่องเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็การแสดงด้านหน้าเวทีในระยะไกลๆ นำพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้ก็จะเป็นภาพที่สาวน้ำยืนถ่ายอยู่ไกลนะคะ ถ่ายอยู่ไกล อยู่หลังสุด อยู่เลยเครื่องมิกซ์ว่าซั่นนะคะ <laughs> อยู่ระดับเครื่องมิกซ์เลยนะคะพี่น้อง คนแน่น หลังสาวน้ำยืนไปอีก หลังเครื่องมิกซ์นะพี่น้อง ก็ยังเต็มอายะนะ บ่มีหม่องสิยืนอีหลี อุบลราชธานี พิบูลมังสาหารสุดยอด กับมื้อนี้โพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษแล้ว มื้ออื่นมาตานี้วันที่ 7 เนาะ 7 มกราคม ศรีเมืองใหม่พี่น้อง ก็จะไปทำการแสดงที่ศรีเมืองใหม่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องคะ ศรีเมืองใหม่แถวโซนนั่นเนาะ อำเภอใกล้ๆ ศรีเมืองใหม่แถวโซนนั่น ตะการบ่ ทางใดแน่ ศรีเมืองใหม่ โขงเจียม เขมราฐ ทางใดล่ะ แถวนั้นล่ะพี่น้อง คะ
พิบูล
พิบูลก็ไปได้เด้อ เพราะฉะนั้นพี่น้องเอ๋ย <laughs> อย่าให้แพ้ อย่าให้แพ้ มื้อคืนทางพิบูลมังสาหาร วันที่ 7 มกราคม เฮามีนัดกันที่ศรีเมืองใหม่ ทีมงานมื้องานกาชาดเด้อค่ะเด้อ ส่งข่าวถึงทีมงานพี่น้องศรีเมืองใหม่ มื้องานกาชาดอุบลที่พ้อกันมื้อเฮาไปเบิ่งอ้ายไหมไทยหัวใจศิลป์นะคะ อย่าลืมพ้อกันหน้าฮ้านนะ มาเต้นให้อีกจักบาทแหน่เด้อ เพราะว่ามื้อนั้นเต้นดีเหลือเกินนะคะ <laughs> เต้นดีเหลือเกิน แต่ว่าติดเพลงลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ ของอ้ายอันไหมไทยหัวใจศิลป์นะคะ เพราะฉะนั้นมื้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งขึ้นฮ้าน มื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอเจอทีมงานศรีเมืองใหม่ มื้อนั้นแหน่เด้อค่ะเด้อ จั่งมาทักทายกัน เอาละพี่น้อง คลิปนี้กะเว้าสู่กันฟังทั่วๆ ไปในระหว่างเดินทาง มานั่งอยู่เบาะหลังพี่น้องค่ะ เพราะว่าแดดส่องตาแฮง <laughs> เดี๋ยวไปฮอดบ้านอีหล่าจั่งใดจั่งติดตามคลิปอีกเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทุกคลิปวิดีโอค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ